มีใครชอบซื้อ เอ้ยเออผมอยากรู้ว่ะทุกคน ทุกคนในช่องแชทอะ ช่วยช่วยตอบผมมาหน่อยว่า เป็นคนชอบซื้อมือหนึ่งหรือชอบซื้อมือสองไม่ว่าจะเป็นของอะไรก็แล้วแต่นะชอบซื้อมือหนึ่งหรือมือสอง ทั้ง Facebook ทั้ง YouTube เลยสามารถพิมพ์มาได้หมดนะผมตั้งใจอ่านทุกคนแน่นอนลองลองพิมพ์กันมาได้ส่วนเดี๋ยวผมขอนั่งกินน้ำแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวผมจะ เล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงชอบของมือสอง โอเคผม เท้าความก่อนดีกว่า ว่าตัวผมเป็นคนที่ชอบของมือสองมาก ผมยกอย่างเช่นในคอมพิวเตอร์เขาเรียกอะไรอะที่ตอนนี้ที่ผมใช้งานอยู่นะของมือสองอ่ะมีอยู่สองชิ้น มีอยู่สองชิ้นด้วยกันแต่ผมจะพูดถึงชิ้นเดียวพอ นั่นคือ ตัวการ์ดจอ หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti เหตุผลที่ผมซื้อมือสองคือผมเขาเรียกอะไรวะมือสองที่ผมจะซื้อเนี่ยเงื่อนไขมันมีอยู่ว่าอย่างนี้นะคือใช้งานมาต้องไม่สาหัสสากรรจ์ แล้วสมเหตุสมผลกับราคา เข้าใจปะคือแบบ ถ้าใช้งานมาสาหัสสากรรจ์ก็คือผมผมก็ไม่เอาอยู่แล้วผมชอบสินค้าที่ประมาณว่าแบบ ยังมีประกันอยู่แล้วก็ใช้งานได้ประมาณครึ่งครึ่งปีสามสี่เดือน แล้วแบบรู้สึกเบื่ออยากเปลี่ยนไอ้พวกนี้คือผมชอบเพราะว่าการใช้งานของเขามันมันมันจะใช้งานน้อย ใช่หนึ่งศูนย์ศูนย์ Ti ของผมก็เหมือนกัน แต่ผมไม่ได้เป็นคนสัมผัสกับเจ้าตัวหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti สมมุติว่าผม ซื้อเมาส์มาอย่างเงี้ยเออคือผมต้องสัมผัสกับตัวเมาส์ถ้าเกิดมันเป็นมือสองเละๆเน่าๆมันมันไม่โอเคคือผมไม่โอเคอยู่แล้วกับแบบสินค้าที่มันเละแล้วก็เน่ามาแล้วแบบมือสองผมไม่โอเคแต่หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti ผมไม่ได้จับมัน มันทำงานอยู่ข้างในของมันมันมันเป็นฮาร์ดแวร์ที่นั่งทำงานที่ผมไม่ได้จับมัน อืมนี่คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมโอเคกับของมือสอง ใช่ใช่อ่ะผมเล่าอีกตัวหนึ่งแล้วกันอย่างล่าสุดเนี่ยผมไม่ได้บอกผมไม่ได้บอกบอกใครเลยนะแต่ว่าเมาส์เมาส์เมาส์ตัวนี้เนี่ยทุกคนอาจจะเห็นว่าแบบแม่งเหมือนเมาส์รวงผึ้งที่ผมเคยซื้อมาแต่ถ้าสังเกตดีๆแล้วมันไม่ใช่เว้ยเดี๋ยวผมจะผมให้ดูแถบแถบนี้ เห็นปะ นี่คือ Glorious นี่คือเมาส์ Glorious ซึ่ง ตอนที่ผมซื้อมามันคือ e-Contra เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้ เอ่อ Glorious Model O ซึ่งผมซื้อมาเป็นของมือสอง ซึ่งผมก็ไปตามหามานั่นแหละว่าเฮ้ย มันเป็นยังไงดูสินค้าคือผมไปเช็คไปเช็คกับมือเลยนะ ในวันผมเลือกของมือสองมาแล้วมันยิงแล้วมันเป็นเมาส์ใช่ไหมคือคือสิ่งที่ผมจับ มันเลยกลายเป็นว่าแบบ มันมันไม่สอดคล้องกับเหตุผลที่ผมบอกแต่ อย่างที่ผมบอกเว้ย ผมไปหาเขาเลยนะคือผมอยู่แถวๆสะพานใหม่ไงแล้วตัวเขาอ่ะก็อยู่ใกล้ๆกับรังสิตผมเดินทางไปหาเขาเลยแล้วก็แบบไปจับเมาส์ ไปเช็คว่าแบบเฮ้ยสภาพมันจริงไหมเพราะว่าเขาซื้อมาประมาณสองเดือน ประกันไอ้วันที่เขาซื้อคือวันที่สิบสี่พฤษภาคม ก็คือถ้านับตอนนี้ก็ประมาณ เกือบเกือบสองถึงสามเดือน ซึ่งสภาพแม่งโอเคมาก ใหม่มาก ใหม่จริงๆ ใหม่อย่างที่เขาบอก ผมก็ เฮ้ยพี่โอเค งั้นผมซื้อพี่เลย ราคาเต็มมันประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ ผมซื้อเขามาประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ก็ ต่างกันประมาณแปดร้อย เออ ซึ่งผมโอเคแล้วผมก็ใช้งานอยู่ ซึ่งมันก็โอเค มันก็ไม่ได้แย่อะไรมาก เพราะว่าแบบผมรอ G Pro ไม่ไหวจริงๆเว้ย คือแบบมันแย่มาก ไอตัว Razer DeathAdder DeathAdder ตัวเนี้ย มันก็เน่าเว้ย คือ scroll เมาส์มันมันเบิ้ลอะแล้วผมก็ไม่อยากใช้ เล่น Apex แม่งก็ ใช้ scroll เมาส์ในการกระโดดอะพอเนี้ยมันมันเลยแย่มาก อืม แล้วก็มาพูดถึงไมค์บ้าง ไมค์เนี่ยผมมองว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนจับไมค์ ซึ่งมันไม่ได้จับอยู่แล้วเว้ยไมค์อะมันเลยกลายเป็นว่าเข้าข่ายของตัว พี ซี ที่ว่า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ Ti เนี่ยแหละ ผมไม่ได้เป็นคนจับ ซึ่งสภาพเนี่ยมันก็ผมก็ไม่อยากได้มันอยากไม่ไม่ได้อยากได้เละๆนะ แต่ว่า ถ้าเกิดมันแบบมันคุณภาพมันเอี่ยมเขาเรียกอะไรเหมือนของมันเป็นเหมือนเหมือนของใหม่อย่างที่ผมบอกอะผมชอบอะไรที่ สองสามเดือน ครึ่งปี มีประกันรักษาดีดูแลดี สภาพแบบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเออผมจะชอบมาก ซึ่งผมก็มองว่า ถ้ามีคนขาย Blue Yeti ผมหรือว่าหรือแบบผมไปนั่งหานะไม่ว่าจะเป็น Hyper Cross Cash ใช่ไหมเดี๋ยวคืนนี้ผมต้องไปศึกษาข้อมูลแบบจริงๆก่อน ใช่แล้วแบบผมถึงจะจะตัดสินใจ ใช่ผมก็ว่ามือสองแต่แบบผมเข้าไปส่องแล้ว Blue Yeti ไม่ค่อยมีคนขายมือสองเลย อืมผมอยากได้เหมือนกัน โอเคมาอ่านเมนต์กันบ้างสิ Facebook ไม่มีคนพิมพ์มาเลยไม่เป็นไรครับ
นะฮะ
<laughs>